ทริปนี้ Lucky Jane Travel จะพาเพื่อนๆไปพักผ่อนเสพบรรยากาศเนิบๆช้าๆ ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่ เป็นหมู่บ้านเล็กๆของชนเผ่าลีซอ ที่เห็นวิวดอยหลวงเชียงดาวได้อย่างชัดเจนและใกล้ชิดที่สุด เรารู้จักกันในชื่อหมู่บ้านนาเลาใหม่ บ้านนาเลาใหม่ตั้งอยู่ที่ตำบลเชียงดาว อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ การเดินทางก็ง่ายมาก สามารถใช้ จี พี เอส นำทางได้เลย ความพิเศษของหมู่บ้านนี้คือเราจะได้เห็นวิวดอยเชียงดาวที่สูงเสียดฟ้า ตั้งตระหง่านอย่างแนบชิด ดอยหลวงเชียงดาวเป็นเทือกเขาหินปูนที่มีความโดดเด่นและสวยงาม ซึ่งยังเป็นยอดดอยที่สูงสุดเป็นอันดับสามของประเทศไทย จากตัวเมืองเชียงใหม่ใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมงกว่า ระยะทาง เก้าสิบแปด กิโลเมตร หลังจากมาถึงเชียงดาวแล้วเราก็เลี้ยวซ้าย เข้ามาแล้วก็จะเจอเส้นทางธรรมชาติที่สวยงาม จะมีต้นไม้ใหญ่เรียงรายอยู่สองข้างทาง ป่ายังคงมีความเขียวชอุ่มและมีความสมบูรณ์ ตรงนี้ก็คือเป็นจุดไฮไลท์จุดถ่ายรูปของนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวเชียงดาว ก่อนที่เราจะเข้าสู่เส้นทางจริง เราจะได้เจอกับหน่วยพิทักษ์ป่าสบห้วยผาตั้งนาเลา เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเชียงดาว เราต้องจอดลงทะเบียนให้เรียบร้อยก่อน ซึ่งมีค่าเข้าคนละ ยี่สิบ ค่ารถ สามสิบ บาท ตรงบริเวณจุดตรวจนี้ยังเป็นแหล่งผีเสื้อหน่วยผาตั้ง ซึ่งมีหลากหลายสายพันธุ์ให้เราชื่นชมความสวยงาม แต่วันนี้เราเดินทางมาบ่ายแก่ๆแล้ว เลยต้องรีบเดินทางขึ้นไปบ้านนาเลาใหม่ เพราะว่ากลัวฝนตกกลางทาง เส้นทางที่จะไปบ้านนาเลาใหม่เป็นเส้นทางที่ชัน แล้วก็มีโค้งเยอะแต่ก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด เพราะว่าเป็นถนนลาดยางตลอดทั้งสาย เพียงแค่เราใช้ความระมัดระวังแค่นี้เราก็ปลอดภัยแน่นอนค่ะ เราเป็นอีกคนที่ชอบเปิดกระจกรถเวลาขับรถขึ้นเขาหรือเส้นทางธรรมชาติ เส้นทางที่ผ่านทุ่งนาเขียวๆ เรารู้สึกว่าลมด้านนอกที่มาปะทะใบหน้า รู้สึกสดชื่นได้กลิ่นดินกลิ่นหญ้า ขับมาเรื่อยๆเราก็จะเห็นป้ายสีขาวเขียนว่าจุดชมวิวระเบียงดาวให้เราเลี้ยวซ้ายเข้าไป ตรงนี้ก็คือถึงจุดหมายปลายทางของเราอย่างปลอดภัยแล้วค่ะทุกคน เราออกเดินทางตอนบ่ายสองโมง ถึงบ้านนาเลาใหม่ตอนสี่โมงสามสิบสาม ที่นี่ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ทำให้เราขับรถเลยที่พักไปไกลโข โชคดีมากๆเลยมีพี่ๆในหมู่บ้านให้การช่วยเหลือ ผู้คนที่นี่เป็นมิตร ทำให้เรารู้สึกอบอุ่นเหมือนเราไปเที่ยวบ้านญาติเลยแหละ วันนี้เราพักที่ม่านหมอกเชียงดาวโฮมสเตย์ โฮมสเตย์ที่นี่ส่วนใหญ่จะเป็นกระท่อม หลังคามุงจาก ดูเรียบง่ายกลมกลืนกับธรรมชาติ เราเลือกพักแบบบ้านเป็นหลังราคาคนละหกร้อย ส่วนเต็นท์ราคาคนละห้าร้อย ทั้งหมดนี้รวมอาหารเช้าเย็นให้แล้ว โชคดีมากๆเลยที่พักที่นี่รับสัตว์เลี้ยง น้องหมาของเราเลยได้อานิสงส์ ที่พักที่นี่ก็จะเป็นที่พักที่ไม่ใช่ส่วนตัวจะเป็นแชร์ห้องนอนแล้วก็แชร์ห้องน้ำ วันนี้โชคดีมากเลยมีเรามาคนเดียว ที่นี่ไม่มีน้ำอุ่นไม่มีสัญญาณมีแต่ที่ชาร์จแบตให้ ไฟฟ้าจะใช้เป็นโซลาร์เซลล์ทั้งหมด ห้องนอนของเรามีสามเตียง สามารถนอนได้หกคน ในฤดูหนาวนักท่องเที่ยวเยอะเราอาจได้แชร์ห้องกับคนแปลกหน้าหรือเพื่อนใหม่ๆ ห้องน้ำจะอยู่ด้านล่างของตัวบ้าน ซึ่งสะอาดมากเลย ได้เวลาทานมื้อเย็นแล้วค่ะ ทุกมื้อจะเสิร์ฟให้เราเป็นขันโตก ซึ่งเป็นเสน่ห์ของโฮมสเตย์ของที่นี่ทุกหลัง แทบไม่ต้องพูดเลยกินข้าวกับเมนูง่ายๆ แต่วิวหลักล้าน เมนูอาหารง่ายๆที่นี่ก็คือเป็นต้มจืด ไข่เจียวผัดกะหล่ำน้ำพริกชนเผ่าลีซอ รสชาติเผ็ดจัดจ้าน เมนูง่ายๆอย่างเช่นไข่เจียวฝีมือชนเผ่าลีซอ อร่อยมากเลยทีเดียว ระหว่างทานมื้อเย็นก็มีชาวบ้านมาขายลิ้นจี่ ลิ้นจี่ที่นี่ลูกโตน่ากินมาก เราก็ไม่ลืมอุดหนุนชาวบ้านมาหนึ่งถุงราคาหนึ่งร้อยบาท
อุดหนุนชาวบ้านมาขายลิ้นจี่นะคะ ลูกโตโตค่ะทุกคน
หลังจากทานมื้อเย็นเสร็จสักพัก ฝนก็ตกลงมาอย่างแรง ลมเย็นๆละอองฝนบางๆปะทะที่หน้า สัมผัสได้ถึงความเย็นสดชื่น หอมกลิ่นดินกลิ่นหญ้า ที่นี่ช่างเป็นสวรรค์ของนักเดินทางเสียจริงเชียว วันนี้เราไม่เหงา มีลัคกี้เป็นคู่หูร่วมเดินทาง จะมีอะไรดีไปกว่านี้แล้ว นั่งชมวิวดอยหลวงสวยๆกับน้องหมาผู้ซื่อสัตย์ วันนี้เราเข้านอนตั้งแต่หัวค่ำอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน บรรยากาศเย็นสดชื่น ลัคกี้ตาแป๋วเริ่มง่วงแล้ว การมาที่นี่เหมือนการได้ชัตดาวน์ตัวเอง ใช้ชีวิตช้าๆเนิบๆ มีเวลาอ่านหนังสือเล่มโปรดของเรา อ่านหนังสือไม่กี่หน้าเราก็ผล็อยหลับไปตอนไหนโดยที่ไม่รู้ตัว ตื่นมาอีกทีตอนหกโมงเช้า เปิดประตูออกมาว้าวมาก แทบไม่น่าเชื่อสายตาตัวเอง วิวดอยหลวงเชียงดาวสวยงามตั้งตระหง่าอยู่ด้านหน้า หมอกสีขาวๆฟูฟ่อง ลอยไปตามแรงลม บรรยากาศสดชื่นเย็นสบาย เราก็อดใจไม่ไหวที่จะไปชื่นชมธรรมชาติอย่างใกล้ชิด ระหว่างรออาหารจากโฮมสเตย์ เราก็ได้เดินชมสวน ถ่ายรูปสวยๆกับวิวดอยหลวงเชียงดาว ฟ้าหลังฝนนี่สวยงามจริงๆ ดอกไม้ผลิแย้ม งดงาม บานสะพรั่งเต็มสวนของโฮมสเตย์ข้อดีของการเที่ยวในฤดูฝน เราจะได้ชื่นชมธรรมชาติที่สวยงาม ภูเขาต้นไม้เขียวๆ มีหมอกฟูๆสีขาว และอีกอย่างหนึ่ง คือนักท่องเที่ยวไม่เยอะ เราไม่ต้องแย่งถ่ายรูปเซลฟี่กับคนอื่น
หมอกฟุ้งๆ
เพื่อนๆเห็นเราไหม สวัสดีทุกคน ครั้งแรกของการบินโดรนรู้สึกตื่นเต้น มือเราสั่นไปหมดเลย แต่ว่าก็สนุก เราได้เห็นมุมมอง ได้เห็นวิวกว้างๆ ได้เห็นวิวสวยๆ อย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ดอยหลวงเชียงดาวมีความสูงอยู่ที่ สองพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า เมตร หรือ เจ็ดพันหนึ่งร้อยสามสิบหก ฟุต จากระดับน้ำทะเล สันนิษฐานว่าในอดีตเคยเป็นท้องทะเลมาก่อน และได้ขึ้นทะเบียนจากยูเนสโก ประกาศให้ดอยหลวงเชียงดาว เป็นพื้นที่สงวนชีวมณฑลแห่งใหม่ของโลก ชื่นชมกับความสวยงามของดอยหลวงเชียงดาวกับหมอกฟูฟู ตอนนี้เริ่มสาย พระอาทิตย์เริ่มส่องแสง เมนูอาหารเช้าเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้ว
เมนูอาหารเช้าของเราก็จะเป็นข้าวต้มหมู พี่ก็ให้เยอะมากเลยมาคนเดียว แล้วก็มีไข่ลวกน้ำพริก โอวัลติน
มาถึงตรงนี้แล้วเรื่องเล่าในสตอรี่ของเราอาจไม่หวือหวา แต่ก็ทำให้เรารู้สึกว่าการเที่ยวคนเดียวมันก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด แถมได้ประสบการณ์ใหม่ๆ เราแทบจะทนไม่ไหวที่จะออกเดินทาง ในทริปต่อๆไป เพื่อนๆล่ะอยากมีสตอรี่เป็นของตัวเองหรือยัง เพราะแต่ละสตอรี่ของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกัน ขอบคุณทุกคนที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ช่อง Lucky Jane Channel